สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปของข่าวสั้นทันเกมกับ Channel StepPLAY ครับ และข่าวสั้นของเราในวันนี้นะครับก็อยู่กันในเกม Seven Knights 2 ในรูปแบบ MMORPG กันนั่นเองนะครับ และในที่สุดก็มีกำหนดการออกมาให้เราได้เตรียมเล่นกันแล้วนะครับ โดยคาดว่าน่าจะเปิดให้เล่นกันในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ นี้นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่า Seven Knights สอง เนี่ยข่าวเงียบหายกันไปเป็นปีๆเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าไปซุ่มทำอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ข่าวล่าสุดนี้ออกมานะครับ ก็มีทั้งตัวอย่างแล้วก็ gameplay ต่างๆออกมาให้รับชมกันนะครับ โดยภาพที่ออกมานั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันน่าจะสวยขึ้นมากกว่าเดิมจากของเก่านะครับ แต่บางมุมเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คิดว่าเราจะต้องไปลองกันจริงๆในเกมกันอีกทีนะครับ สำหรับระบบการเล่นของเกม Seven Knights สอง อันนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบแบบ MMORPG นะครับ อ่า ก็จะไม่ใช่แบบ Turn Based เหมือนกับภาคแรกนะครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นการจัดปาร์ตี้นะครับ ที่เราสามารถจะจัดปาร์ตี้ได้สูงถึง สี่ ตัวเลยด้วยกันนะฮะ ท่านได้ลองมองดีๆแล้วนะครับ ในมุมนี้เนี่ยรูดี้จะสวยมากครับ แล้วก็พื้นหลังนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยสวยมาก แต่บางมุมก็รู้สึกว่ายังเป็นภาพเก่าๆเหมือนกับ trailer ปีก่อนๆนะฮะ อ่า นี่ก็จะเป็นพวกระบบภายในเมือง การต่อสู้ต่างๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ข้อมูลล่าสุดตัวเกมก็ได้เผยข้อมูลเกี่ยวกับพวกตัวละครในหลายตัวนะครับ ที่เราสามารถจะหยิบจับมาเล่นได้ภายในเกมครับ ที่มีมากถึง สามสิบ กว่าตัวเลยด้วยกันนะครับ โอ้โห คือมันเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นระบบ gameplay การต่อสู้ครับ ผมว่าดูสวยงามดูเท่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าการ action การกดการต่อสู้เนี่ย เราจะสนุกกับมันหรือเปล่า ดีเดลโลนครับ โอ้ อย่างเท่ครับ หวังว่าใน Seven Knights สอง จะมีระบบ Awake นะ แบบเท่ๆเลยแบบแปลงร่างได้อะไรอย่างนี้ ก็น่าจะเท่ดีเหมือนกันนะครับ ในส่วนของด้านเนื้อเรื่องของ Seven Knights สอง ครับอันดับแรกเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยยกสมองข้อมูลของส่วนของภาคแรกเนี่ยออกไปก่อนนะครับ แนะนำว่าให้คิดซะว่าภาคสองเนี่ยคือเนื้อเรื่องอีกหนึ่งไทม์ไลน์ของเกม Seven Knights ครับ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะงงงวยได้นะครับว่าตัวละครตัวนี้มันเชื่อมโยงกันยังไงนะครับเรา เจ็ดเค อะไรยังไงรูดี้ไอรีนทำไมเป็นแบบนั้น คือค่อนข้างที่จะงงงวยมากครับตอนนี้คือต่อให้ตัวเกมออกมาก่อนแล้วเราได้เล่นไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเชื่อมโยงกันได้หรือเปล่านะครับเพราะภาคแรกก็ในเรื่องยังไม่จบเลยนะครับเอาง่ายๆก็ <laughs> ยังขายไปได้ต่อเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดยกสมองออกนะครับอ่ะสามารถเข้ากลุ่มพูดคุยเกมนี้ได้นะครับ จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และขอฝากกดติดตามช่องของ StepPLAY ไว้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็คลิปนี้สามารถแชร์ออกไปได้นะครับ หากชอบนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปเกมหน้าครับ บ๊ายบาย